มี ประวัติศาสตร์บาดแผลทางใจระหว่างกัน เพราะว่ามีความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวข้อง ตีความคำพูดของกันและกัน บุคลิกแตกต่างกัน สไตล์ต่างกัน ก็จะขัดแย้งกัน แต่อันนี้เรื่องเล็กนะครับ ก็เรียนรู้สไตล์กันก็ไม่ยากนะครับ แล้วก็พูดคุยสื่อสารกันได้ง่ายขึ้น
ที่มาเนาะอ่าที่เรารู้สึกว่าไอ้ปัญหาความขัดแย้งในองค์กรเนี่ยมันมันเป็นประมาณไหนบ้างนะครับที่ที่พี่ๆเจอกันมารวมถึง อาจจะเป็นเรื่องของเวลาเราเห็นจาก อ่าไม่ใช่แค่เคสที่มาปรึกษาเนาะแต่ว่าเราเห็นจากปรากฏการณ์ของที่อื่นด้วยก็ได้ครับที่ตอนนี้เป็นปัญหาที่ขัดแย้งด้วยแล้วก็ปัญหาส่งต่อมาเรื่อยๆครับ
ที่ผมเจอมามันก็มีประเด็นตั้งแต่ขัดแย้งกันเล็กๆนะครับ เป็นแบบว่าสไตล์ต่างกัน แล้วก็ ไม่บางคน มีความเร็วสูง เน้นลงมือกระทำ บางคน ไอเดียบรรเจิดไม่ค่อยลงมือทำ อะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่า <coughs> ลงมือทำอย่างรวดเร็ว แล้วก็ต้องมีคนคอยตามเก็บแหลกลาน ไม่สนใจรายละเอียดไม่สนใจความสัมพันธ์อะไรเงี้ย ก็จะเป็น ถ้านึกถึงพวก แนวคิดพวกบุคลิก สามสี่ บุคลิก ความแตก ความต่างของบุคลิก อะไรพวกนี้ก็จะเป็นสิ่งที่บุคลิกแตกต่างกัน สไตล์ต่างกัน ก็จะขัดแย้งกัน แต่อันนี้เรื่องเล็กนะครับ ก็เรียนรู้สไตล์กันก็ไม่ยากนะครับ แล้วก็พูดคุยสื่อสารกันได้ง่ายขึ้น ที่ใหญ่ขึ้นมา อ๋อ แล้วก็อีกแบบหนึ่งที่เห็นก็คือความขัดแย้ง ระหว่างแผนก นะครับ หรือระหว่างเนื้องานในบทบาทงานที่แตกต่างกัน เจอประจำก็คือเซลล์มักจะขัดแย้งกับฝ่ายผลิต และ คิว ซี สามแผนกนี้เนี่ย ขัดแย้งกันไปขัดแย้งกันมาเป็นประจำ เพราะว่าหน้าที่หน้าที่มันทำให้ จะต้องระดับหนึ่งตรวจสอบถ่วงดุลกัน แล้วก็ มีความตึงๆ กันด้วยนะครับ ฝ่ายเซลล์ไปรับปากขายของเยอะเกิน ฝ่ายผลิตผลิตไม่ทัน ฝ่ายผลิตผลิตออกมาเยอะเกิน คิว ซี ไม่ผ่านไม่ได้หรืออะไรแบบนี้ฮะ มีประเด็นกันหลายอย่าง อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งที่เจอว่าเนื้องานทำให้เราขัดแย้งกัน นะครับ ซึ่งก็จริงๆคุยกันไม่ยาก ก็สื่อสารแล้วก็ ปรึกษากันก็จะคุยกันได้ง่ายขึ้น ของที่เริ่มยากขึ้นที่ผมเจอก็คือเริ่มมีความเรื้อรัง นะครับ คล้ายๆแบบที่หมอตาบอกว่าน้ำมันเริ่ม มีมันวนไม่ไปไหนนะครับ เริ่มมีความเรื้อรัง มี ประวัติศาสตร์บาดแผลทางใจระหว่างกัน เพราะว่ามีความรู้สึก เข้ามาเกี่ยวข้อง มีการตีความคำพูด ของกันและกัน เริ่มตั้งแต่ความรู้สึกที่มันไม่ค่อยดีต่อกันว่า เอ๊ะ ฉันอาจจะไม่ได้รับความสำคัญ ฉันถูกล้วงลูก ฉันถูกก้าวก่าย และอื่นๆ หลายแบบนะครับ แล้วก็ไม่ได้สื่อสาร ไม่ได้เคลียร์กัน แล้วก็เริ่มทับถม ทับถม แต่ละฝ่ายต่างก็ทับถม ทับถม นะฮะ ก็จะค่อยๆ ยากขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งเคลียร์ช้า ก็ยิ่ง คลี่คลายความขัดแย้งได้ยากมากขึ้นนะครับ เหมือนเป็นแผลที่ก็เริ่มมีหนองมากขึ้นอะไรแบบนั้นนะครับ <coughs> อันนี้อีกแบบหนึ่ง แต่แบบที่ผมเจอแล้วจริงๆยากสุด ก็คือเวลา เบอร์ใหญ่ๆทะเลาะกันครับ พนักงานเจ้าหน้าที่ต่างๆทะเลาะกันนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกครับ แต่ถ้าเกิดผู้บริหารทะเลาะกันเนี่ย โอ้โห ช้างสารชนกันแยกแพรกแหลกลาน นะครับ ก็ แล้วก็ จะเข้าไปคลี่คลายความขัดแย้ง <coughs> ก็ไม่ง่าย เพราะว่าหลายครั้งผู้บริหารบอกว่าฉันไม่ได้ขัดแย้งกัน แล้วก็ทำงานกันได้ เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้น ทีมแต่ละแผนกก็จะลำบาก อะไรแบบนั้นนะครับ